สวัสดีครับพบกันในรายการชมรม โหราศาสตร์เอกอุนะเทพนิมิตพยากรณ์สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะเมื่อแชร์แล้ว ให้ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์ออกไป นะ เวลาผมอยู่อ่ะดูที่คำว่าสด ถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่จะถามอะไรก็ถามตอนที่สดนะสวัสดีครับนะ จะถามอะไรก็ถามตอนที่มีคำว่าสด เพราะถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว ก็แปลว่าไม่ได้อยู่นะครับนะมาครับกดแชร์ออกไปนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น อ้าวกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะมาครับกดแชร์ออกไป นะมาครับกดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม เอาเข้ามากันได้เลยนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับสวัสดีแล้วก็ถามได้เลยนะครับนะ สวัสดีแล้วก็เข้ามาถามได้เลยครับนะหมิว แฟนเรามีคนอื่นไหมอันนี้ผมไม่ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามหาเรื่องครับนะคุณถามคำถามอื่นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำยุแยงตะแคงรั่วให้ผัวเมียเขาแตกกันผมก็ผิดนะหมอดูผิดนะ ผมถึงไม่บอกไงผมรักษาจรรยาบรรณผมไม่ตอบนะ คำถามนี้ขอผ่านเลยหมิวถามใหม่ครับถามคำถามอื่นครับว่าเขายังรักเราอะไรอย่างนี้ผมก็จะตอบให้แต่ถ้าเกิดคุณมาถามแบบนี้มันเป็นคำถามที่เมนแม่นะแล้วถ้าเกิดมันมีเรื่องขึ้นมาอะไรเนี่ย ผมก็รับผิดชอบเต็มๆเพราะอะไรผมเคยมีมาแล้วนะมาถามแบบนี้ปรากฏว่าผมโดนด่าในข้อความด้วยนะพอผัวรู้แล้วผัวแคปข้อความไปให้ผัวแล้วผัวรู้ผัวมาด่า มันไม่ดีนะครับนะถามแบบนี้ว่าเท่ากับหาเรื่องนะ บอกว่าใครเป็นคนบอกหมอดูบอกหมอดูบอกคนไหนบอกเงินไม่ได้เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองแถมโดนด่าด้วยนะ ผมไม่มีใครอยากเอาชีวิตไปเสี่ยงครับนะ ถามคำถามอื่นครับนะถ้าจะถามนะ อย่าถามแบบนี้เลยครับนะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับนะ อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับมีค่าครูนะครับนะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ถ้าคุณจะถามเงี้ยมาดูแบบเป็นส่วนตัวผมครับ999 บาทเท่านั้นกับผมอาจารย์ท๊อปนะครับนะได้ที่ Facebook อาจารย์ท๊อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะเพียง999นะ เพราะคุณอยากรู้นี่หมอดูพังนะหมอดูพังคำถามไหนที่หมอดูพังหมอดูจะไม่พูดครับนะคือไม่ดูมันไม่มีประโยชน์เพราะพังดูแล้วพังมันไม่มีประโยชน์นะ เพียง999นะถ้าจะดูกับผมนะเข้ามาด้านหลังเลย อ้าวถามได้เลยครับเข้ามาแล้วก็ถามได้เลยอย่ามัวแต่นิ่งนะ เวลาไม่รอใครนะครับ4นาทีกว่าเหลืออีกประมาณไม่เกิน6นาทีผมก็ไปแล้ว นะแล้วถามคำถามมาแต่ละคำถามถามดีๆครับนะ ไม่ใช่ถามแบบเอาสนุกเอามันเอาแบบโอ้ฉันเนี่ยสะใจอะไรเงี้ยมีคนอื่นไหมอะไรอย่างงี้ผมไม่ดูครับนะ มันเป็นคำถามหาเรื่องนะ ถ้าหมอดูมีเรื่องขึ้นมามันไม่คุ้มหรอกครับนะ มานั่งถามนั่งตอบกันแบบนี้ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไป มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ ผู้ใหญ่ยื่นเรื่องขอบ้านให้จะได้ไหม ไพ่บอกไม่แน่นอนครับไพ่บอกไม่แน่นอนนะมันยังไม่มีโอกาสแน่นอนครับไพ่บอกไม่แน่นอนนะไพ่มันขึ้นว่าไม่แน่นอนนะ นะคุณเก๋นะไพ่บอกไม่แน่นอนตอบแค่นี้แหละนะมันชัดที่ว่าไม่แน่นอน กดแชร์ออกไป นะ แชร์แล้วนนการเรียนจะจบไหมนะเทอมนี้ดูให้นะผมดูแค่3วันนี้นะไพ่ออกมาไม่ค่อยดีครับมันเหมือนอีลุงตุงนังนะไม่ค่อยมีสมาธินะบอกตรงๆนะ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม นะไพ่บอกไม่แน่นอนอยู่ที่ว่าปีคุณต้องมีสมาธิในการเรียนให้มากกว่านี้นะคุณนนท์นะ กดแชร์ออกไปเซ นะ เพียงคนละ 9,900 นะ99 แชร์เท่านั้น นะมาครับกดแชร์ออกไปเซ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีผมและท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว แชร์แล้วพึ่งวันนี้จะได้ ไลฟ์ขายเสื้อผ้ามีลูกค้าซื้อเยอะไหม ไพ่บอกไม่ค่อยดีครับวันนี้นะคุณพึ่งนะไพ่มันออกไม่ดีผมไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ว่าดีไม่ดีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคุณพึ่งพูดตรงๆนะไพ่ว่าไม่ดี มาครับเวลาเหลือน้อยแล้วนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ กดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย มีอยู่ทั้งหมด 9,999 คน แต่นาทีนี้มาทำงานกันก่อน2คนนะมีผมกับอาจารย์โอ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15อ่ะนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะ พอเวลาหมดก็จบแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ยิปซีโอ้ สิริกรนะครับสวัสดีครับ